อันนี้ระยะตัดภายนอก อันนี้เป็นระยะตัดภายในนะครับว่า
อืม
ทั้งตัวที่เห็นรูปร่างยากๆเนี่ยครับ
ค่ะ
เดินไปกี่มิล
อ่า
แล้ว engineer ที่โรงงานเขาก็จะไปคำนวณได้ว่าเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับ สมมุติระยะตัด
อืม
สี่ เมตร
ค่ะ
เป็นเวลาเท่าไหร่เป็นต้นทุนกี่บาท
อือฮึ อ่าฮะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และเรียวนะคะ ต้องขอต้อนรับพี่เหมาด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมพยุงศักดิ์ครับ
อ่าต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เรียวได้อัดรายการร่วมกับพี่เหมานะคะตั้งแต่โอ้โหอยู่มายาวนานมาก
อ่าครับ อ่าหลายปีแล้วนะครับ
หลายปีแล้วใช่ไหมคะแฟนๆน่าจะคิดถึงพี่เหมากันบ้าง
ก็นานๆเจอกันทีครับหลังๆจะเป็นน้องๆนะครับ เข้ามาทำนะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้เราอยู่กับ มืออาชีพต้องบอกว่าวันนี้พี่เหมาจะมีหัวข้อดีๆอะไรมาฝากกับแฟนๆรายการของเราคะ
ครับก็จะเป็น Sheet Metal Cutting Length นะครับหรือการหา
อือหือ
ระยะทาง
ค่ะ
ที่เครื่องตัดเลเซอร์
อืม
ต้องทำงานเวลาจะตัดแผ่นเหล็ก
ค่ะ อือหือ
นะครับ
โอเคจะเป็นยังไงอดใจรอกันสักครู่ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะวันนี้พี่เหมาก็มีหัวข้อดีๆมาฝากกันแน่นอนนะคะจะเป็นยังไงไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเดี๋ยวให้พี่เหมาลุยเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับก็ สำหรับนะครับท่านที่นะครับทำงานเกี่ยวกับ งานแผ่นคลี่นะครับ
ค่ะ
ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเขาจะมีนะครับที่ เราต้องเอาเครื่อง wire cut นะครับหรือเครื่องตัดเลเซอร์อย่างที่น้องแพรวเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือหือ
เพื่อเอาไปคำนวณว่าชิ้นงานที่เราจะผลิตเนี่ยนะครับจะต้อง ใช้เครื่องเลเซอร์เดินเป็นความยาวเท่าไหร่
อือหือค่ะ
ซึ่งถามว่าทำไมนะครับก็คือว่า จะส่งผลกับการประเมินราคา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งหลายๆท่านนะครับเวลาไปไปหาลูกค้านะครับเราจะยังมีคำถาม ว่าต้องการทำตรงนี้ให้เร็วๆนะครับเพราะว่าหลายๆท่าน
อืม
โอเคอาจจะไม่มีเวลามาเรียนก็ใช้วิธีนั่ง นั่งนับทีละเส้น
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าอย่างหน้าจอตรงนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อน
อืม
นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวนี้ครับเป็นตู้ control นะครับ
ค่ะ
ก็อ่านี่พี่สำรวจก่อนก็เป็นเป็นตู้นะครับเราจะเห็นอยู่ทั่วไปตามตึกนะครับ
ค่ะ
ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอออกแบบเสร็จปุ๊บนะครับเราจะสามารถ สั่งคลี่แบบได้ใน SolidWorks นะครับอย่างเช่น ตรงนี้เราจะได้ขนาดกว้างยาวสูง ทีนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับที่เราไม่ต้องนั่งวัดเองก็คือเราเข้าไปที่ Weldment Cut List นะครับแล้วก็เลือกชิ้นงาน
ค่ะ
ติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับจะมีตารางสำเร็จรูป
อือหือ
โชว์ขึ้นมาเหมือนใน Excel นะครับเราสามารถเลือกลบ คอลัมน์ที่ไม่ใช้งานออกไปได้
อือหือ
นะครับแล้วก็อย่างเช่นตรงนี้พี่ใช้แค่สองคอลัมน์นะครับเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการจะวัดนะครับเขามีให้อยู่แล้วนะครับเราเลือกที่คอลัมน์ A นะครับแล้วก็ ไปที่ Cut List Property นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีนะครับ
ค่ะ
Inner กับ Outer คือระยะ
อือหือ
การตัดข้างนอกกับข้างในนะครับพอเลือกปุ๊บก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ระยะตัดภายนอกอันนี้เป็นระยะตัดภายในครับว่า
อืม
ทั้งตัวที่เห็นรูปร่างยากๆเนี่ยครับ
ค่ะ
เดินไปกี่มิล
อ่า
แล้ว engineer ที่โรงงานเขาก็จะไปคำนวณได้ว่า เครื่องจักรเครื่องนี้นะครับสมมุติระยะตัดสี่เมตร
อืม ค่ะ
เป็นเวลาเท่าไหร่เป็นต้นทุนกี่บาท
อือหือ อ่าฮะ
นะครับ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับเป็นเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวนะครับตัดทีละชิ้นทีนี้
ค่ะ
อย่างชิ้นนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นงานที่เรียกว่าเป็น multi-body ก็คือว่าเป็นชิ้นงาน หลายชิ้นที่เราเขียนขึ้นมาในครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวมาสำรวจชิ้นงานก่อนนะครับ ชิ้นแรกเป็นเป็นท่อนะครับนะครับจะเป็นเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะครับ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับแล้วก็แต่ละส่วนก็จะ
อือหือ
คลี่ออกมาได้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่างานมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับวิธีการทำงานก็ เนี่ยครับเขาจะมีแบบตัดสามชิ้นแต่ละชิ้นต้องตัดเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับเราทำ drawing เสร็จแล้วนะครับก็ ออกมาที่ Weldment Cut List เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
อือหือค่ะ
เลือกชิ้นงานที่ประกอบกันอยู่เราเอาตารางมาทีเดียวสามแผ่นเลย นะครับ จะเห็นว่าก็จะมีชื่อนะพี่ใส่ชื่อไว้ด้วยนะตรงนี้เราไม่ไม่ใช้จำนวนแล้วก็ลบทิ้งนะครับใส่พวก
ค่ะ อือหือ
บอลลูนนะครับบอกเบอร์เพื่อความสะดวก
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ อ่ะเบอร์หนึ่งสองสามนะครับเราก็เลือกไปทีละแผ่นนะครับ ว่า แผ่นไหนต้องการอะไรนะครับแต่จะเห็นว่านะครับเบอร์สามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นการขึ้นรูปที่ ใช้คำสั่งนะครับ solid ธรรมดาเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูว่าทำไงครับ
อือหือ
อ่าตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับเลือกตารางนะครับไปที่ property แล้วก็
ค่ะ
เลือกเป็น cutting length นะครับอ่าอันนี้เป็นภายในก่อนนะครับ เราก็ได้ระยะการตัดมาหนึ่งค่านะครับ อันถัดไปก็เป็น cutting length outer นะภายนอกนะครับ เสร็จปุ๊บตรงนี้พี่แถมอีกช่องหนึ่งก็คือนะครับ อีก property หนึ่งเป็นนะครับ cut out ก็คือว่าอย่างเช่นช่องที่เป็นตรงรูเนี่ยครับตัดแล้วจะเป็นเศษเหล็กที่เหลือทิ้ง
ค่ะ
เราตัดทิ้งไปกี่อันครับรูปทางซ้ายคือเจาะรูทิ้งไปสี่รูครับทีนี้ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นที่สามจะเห็นว่าตารางเขาจะยังไม่โชว์
อืม
ขึ้นมานะครับ เพราะว่าใน solidworks เนี่ยเรามีเทคนิคการเขียนหลายแบบ
ค่ะ
นะครับ อย่างชิ้นที่สามนะครับ เขียนด้วยคำสั่ง extrude ขึ้นมาเป็น solid ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะให้เขานับแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะต้องกดหนึ่งปุ่มครับ คือไปที่ Sheet Metal นะครับ แล้วก็ convert to sheet ก็คือ convert ก้อน solid มันเป็นแผ่นนะครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่ตารางครับ มันจะมี property ขึ้นมาเรียบร้อยเลย ว่าทั้งเซตเนี่ยนะครับสามแผ่นนะครับ ต้องตัดข้างนอกกี่มิล ข้างในกี่มิล
ค่ะ
แล้วเศษเหลือทิ้งเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้สามชิ้นที่มันค่อนข้างง่าย แต่ว่าถ้าในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
engineer เราจะใช้เวลาในการคลิกแต่ละเส้นเนี่ย บางที่หลายชั่วโมงนะครับก็เป็นเป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ที่เอามาฝากกันวันนี้ครับ
ค่ะก็เรียกว่าอย่างที่พี่หมอได้บอกไปนะคะ สามารถนำความรู้ในวันนี้นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้ค่ะ เชื่อว่าจะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นประหยัดเวลาอีกด้วยนะคะ ก็ยังไงค่ะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง applicad ของเราค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ